สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วในช่อง PT.ty แหม คนดูช่องนี้ทวงเก่งเก่งนะทวงเก่งจังแหมอ่าเห็นทวงกันเยอะแล้วก็แอดก็เป็นคนใจอ่อน ก็มาทำให้แล้วกันสะสมได้แค่ห้าตอนนะ อย่าว่ากันนะถ้าสั้นนะหรือไม่ก็ถ้าจบไปกลางคันแล้วค้างก็อย่ามาว่าแอดนะ เตือนแล้วนะ ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วย อย่าลืมไปกดช่องสำรองด้วยล่ะเข้าใจไหมไปกดให้หน่อย เครดิตผู้แปลก็อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ เอาล่ะ ไปกันเลยนะครับ let's go บายบาย เออเออ <laughs> ตายแล้ว ทิ้งคนดีๆ ไปหาขยะเนี่ยนะ น่าสมเพชนะ เธอนี่มันตาบอดจริงๆเลยนะ <laughs> ขำจริงๆเลย
ฉันจำได้ว่าหลิงหลิงเคยไล่ตามตื้อสูมู่ในตอนสมัยมหาลัยนี่
ใช่แล้วสูมู่ถูกยายหลิงหลิงไล่ตามตื้อ หลังจากนั้นเธอก็ทิ้งสูมู่แล้วก็มาคบหากับไห่เสิง ใครๆก็รู้อยู่ว่าสูมู่มันเป็นแค่ขยะเท่านั้น เอาเถอะนะ นี่หลิงหลิง เธอน่ะไม่ชอบคนขับรถแพงๆแบบไห่เสิง แต่กลับไปชอบขยะแบบสูมู่เนี่ยนะ สมองกลับกันเหรอ เธออย่ามาพูดถึงสูมู่แบบนั้นนะไม่งั้นเธอจะเสียใจแน่ๆสูมู่ฉันคงจะโดนลุมประนามแน่ถ้านายไม่มา <laughs> ถ้าเธอไม่ต้องการหลิวไห่เสิงถ้างั้นฉันขอก็แล้วกันนะ <laughs> นี่ทุกคนดูนี่สิ นี่คือแหวนเพชรที่ไห่เสิงซื้อให้ฉันเมื่อวานนี้นะแหวนเพชรนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักของพวกเราสองคน แหวนนี้นะราคามากกว่าห้าหมื่นหยวนเลยนะ และมันก็ทำให้ฉันดีใจมากมากว้าวแหวนสวยจังเลยนะ เธอนี่น่าอิจฉาจริงๆเลยนะ มีง่ายเลยนะ ที่จะได้เจอผู้ชายที่มันมั่นคงแบบไห่เฉิงนะนี่สามีของฉันก็ค่อนข้างจะไร้ประโยชน์ แต่ก็ยังดีกว่าสูมู่นั่นแหละนะ
สวัสดีครับทุกท่าน สถานที่จัดงานพวกเราได้เตรียมไว้พร้อมแล้ว โปรดตามผมมาครับ
<laughs> เห็นไหมล่ะ นี่แหละคือสิ่งที่ไห่เฉิงทำได้ เอาล่ะ พวกเรารีบไปกันเถอะนะ
<laughs> สูมู่กับไห่เซิงนี่มันคนละชั้น ไม่ควรจะเอามาเปรียบเทียบกันเลย <laughs> ฮ่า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 
ใช่แล้วไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบหรอกไห่เซิงมึงอะ เอาล่ะ ไปกันเถอะนะที่นี่มันน่าเบื่อน่าเบื่อชะมัดเลย
เอ๊ะเอ๊ะนี่เราไปไปที่ไหนกันแน่เนี่ย
ไม่ได้ไปที่ที่พี่ผมแดงจัดไว้ให้งั้นเหรอ นี่มันยังอยู่ใน เค ที วี อยู่เลยนะ ใช่ ที่จริงเราควรจะไปพบไห่เซิงและชางหยางนี่
ที่นี่ครับทุกท่านเชิญเลย เอ๊ะว้าว
เอ๊ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เฮ้ เหลือเชื่อเลยว่ามีระดับ high-end ซ่อนอยู่ในนี้ด้วยเหรอ เอ๊ะ ดูนั่นสิ แก้วไวน์นั่นทำมาจากคริสตัลล่ะ แถมเฟอร์นิเจอร์ก็มีแต่ของแบรนด์เนม ราคาแพงๆทั้งนั้นเลย
นี่มันสุดยอดเลยนะ นี่น่ะถือเป็นคลับระดับต้นๆที่ฉันเคยไปทั้งหมดเลยล่ะ เฮ้ทุกอย่างที่นี่ดูแพงมากๆ ฉันขอถ่ายรูปอัพเฟซบุ๊กดีกว่านะ <laughs> เธอนี่ช่างโชคดีมากๆเลยนะ ที่ได้คบกับไหเซิงนะเขาทำได้ตั้งขนาดนี้เลยนะ <laughs> เอ้ยของแค่นี้เอง
เฮ้ย คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าจะได้มาเที่ยวที่คลับ high-end แบบนี้นะ
<laughs> ฟังดูและก็ดูเหมือนฉันจะได้ยินเสียงบ่นในใจของใครบางคนนะ ที่ทิ้งสิ่งดีๆไปหาขยะ <laughs> น้อย พวกแกปากดีกันซะจริงๆนะ มันทำให้ฉันได้รู้ว่าเมื่อก่อนตัวฉันเองก็ทำแบบนี้ ซึ่งมันก็น่าเกลียดสิ้นดีฮ่าแล้วเมื่อไหร่ซูโม่จะมากันล่ะเนี่ย
เอ๊ะ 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 เฮ้ พี่ผมแดงจัดสถานที่ระดับ high-end แบบนี้ให้เราเงินเหรอ ฉันเองก็ไม่รู้ แต่เนื่องจากที่พี่ผมแดงจัดไว้ให้เรา ก็ทำตัวตามสบายเถอะนะ เจ้าสุโม่มันคงจะหนีไปแล้วหรือมั้ง <laughs> ถ้างั้นวันนี้พวกเรามาเมากันเถอะนะ
ให้สังยอดเยี่ยมมากเลยล่ะ การที่จะเหมาคลับระดับต้นๆแบบนี้นะมันต้องรวยมากๆเลยนะนายสุดยอดจริงๆ
เออ เรื่องแค่นี้เอง เล็กน้อยนะ ฮ่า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 นี่คือเครื่องสำอางบูนลิมรุ่น Limited Edition ที่ท่านประธานเซี่ยได้จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อที่จะมอบเป็นของขวัญให้แก่ทุกท่านที่มาร่วมงาน รับไปฟรีๆเลยครับ ขอให้ทุกท่านสนุกนะครับ
เฮ้ นี่มันเครื่องสำอางระดับแรนี่ และเป็นของที่เพิ่งเปิดเมื่อสามเดือนก่อน และขายหมดภายในห้านาทีเท่านั้นนี่นา แถมนี่เป็นรุ่น Limited Edition และยังให้ฟรีอีกด้วย นี่ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ ประธานเซี่ย หรือว่าจะเป็นเธอคนนั้นประธานเซี่ย ผู้ที่ก่อตั้งบริษัทบุญลิมงั้นเหรอเนี่ย ขอ ขอฉันด้วย
ได้ครับ ได้ทุกท่านอย่างแน่นอนครับ
ฉันด้วย ฉันด้วย
ห้านาทีต่อมา
โอ้ได้ของแรจริงๆ ได้ของดีจริงๆเลยนะ ให้สัง นายยอดเยี่ยมมากๆ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่านายจะเอาของแพงๆแบบนี้มาแจกพวกเรา แถมยังให้ครบทุกคนอีก สร้างอย่างให้เสิง พวกนายทั้งสองไปรู้จักเสียนัวได้ยังไง เธอเป็นผู้นำด้านการประกอบการในเครื่องสำอางชั้นนำเลยนะ เครื่องสำอางของเธอนั้นขายหมดเร็วมากมาก แถมยังราคาแพงอีกด้วยล่ะ แต่พวกนายทำให้คุณเสีย เธอมอบเครื่องสำอางรุ่น limited ให้กับพวกเราได้ พวกนายทั้งคู่เป็นไอดอลของฉันเลยล่ะ อี แต่ก็ยังมีคนที่ยังไม่คู่ควรที่จะได้รับมันอยู่คนหนึ่งนะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะยายนี่ดันทิ้งไหเสิงผู้ที่แสนดีแสนดีไปหาไอ้ขยะสุมู่ซะได้ <laughs> นี่เธอซักจะมากเกินไปแล้วนะ <laughs> นี่เธอน่ะโมโหที่ฉันได้ไหเสิงแทนที่จะเป็นเธอใช่ไหมเฮ้ยกับอีกแค่เครื่องสำอางแค่นี้ ฉันไม่อยากจะได้หรอก <laughs> ถ้าไม่ใช่เพราะบารมีของไหเสิงและชางหยาง ชาตินี้เธอคงจะไม่ได้จับมันหรอกนะ <laughs> นี่ไหเสิงบอกแฟนใหม่ของนายให้หุบปากซะมั่งนะ ไม่งั้นฉันจะตบให้เลือดอาบปากเลยล่ะ
เฮ้ยหุบปากไปซะ นี่เธอกล้าดียังไงถึงมาว่าแฟนของฉันต่อหน้าของฉันแบบนี้นะ
เอ๊ะ นี่ นี่นาย
เธอเลือกไอ้ขยะซูมู่ไปแล้ว ตอนนี้เธอก็เป็นแค่ขยะเหมือนกับมันนั่นแหละ อย่าริอาจมาทำตัวเป็นสุภาพต่อหน้าฉัน เอะอะอะไรกันเสียงดังชะมัดเลย
นี่ซูโม่ในที่สุดคุณก็มาถึงที่นี่สักที
ฉันบอกให้เธอพาทุกคนมาที่งานเลี้ยงนี่ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น
เออ คือว่า
นี่ไอ้ขยะซูโม่แกยังจะกล้าเสนอหน้ามาที่นี่อีกงั้นเหรอ เห็นหน้าแกแล้วเหม็นขยะขึ้นมาเลยวะ
นี่ไหเสิงอย่าไปคลุกคลีเลยนะ กับไอ้แค่คนบ้านนอกบ้านนอกน่าสงสาร แถมยังหลอกใช้เราในงานเลี้ยงเน่าๆของมันอีก
หลิงหลิงใครทำเธอ
หลิวไหเสิง
หลิวไหเสิงดูเหมือนว่าบทเรียนที่ฉันให้แกไปในวันนั้น มันยังน้อยเกินไปสินะ นี่หยุดก่อนสิซูโม่แกนี่มันไม่เปลี่ยนไปเลยนะ แถมยังมีนิสัยที่โกหกเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย ที่นี่นะพี่ผมแดงจัดไว้ให้พวกเรา แกรีบออกไปซะดีกว่า อย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกันนะ ถ้าหากแกยอมรับว่าแกโกหก แล้วคุกเข่าขอโทษทุกคน บางทีทุกคนอาจจะยกโทษให้ก็ได้นะ เฮ้ยอะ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 สร้างอย่างแกพูดมากซะจริง ๆ เลยนะ ฉันว่าฉันจะไม่สนใจแล้วนะ แกนะดันลนหาที่ตายซะจริง
ซูโม่แกนี่กล้าดียังไง ถึงมาทำร้ายซางหยางที่นี่น่ะ เอะอะอะไรกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ เอ๊ะ นั่นมันประธานเสียใช่ไหม
ๆ เคยเห็นแต่ในทีวีนะเนี่ย ไม่คิดเลยว่าระดับประธานเสียจะมาที่นี่ด้วยตนเอง เฮ้ แถมคนข้างๆเธอนั้นก็ไม่ธรรมดานะ เขาคือประธานหาน เขาน่ะ เป็นคนที่ดังมากๆ ในเกาะใต้เลยนะ เออ สวัสดีครับ ประธานเสีย ผมไห่เสิง ยินดีที่ได้พบนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเครื่องสำอางที่เป็นของขวัญให้แก่พวกเราทุกคนด้วยนะครับ <laughs> เชื่อคุณชายสี่ คุณชายสี่ ขออภัยที่พวกเรานั้นมาช้า และปล่อยให้พวกแมลงมากวนใจคุณ เอ๊ะ อะไรนะ คุณชายสี่งั้นเหรอ ประธานเสีย คุณจำคนผิดหรือเปล่า พวกเราคือคนที่พี่ผมแดงแนะนำมานะ ใช่แล้ว คุณอย่าไปถูกไอ้สูมู่นั่นหลอกได้นะครับสร้างอย่าง และผมนั้นรู้จักพี่ผมแดง และเขาก็แนะนำให้พวกเรามาที่นี่นะ
ผมแดงไงล่ะ ฉันไม่เห็นจะรู้จักเลย เด็กๆ ยึดของก่อนทั้งหมดที่ฉันเคยให้ไป กลับมาและนำไปมอบให้คุณหลิงหลิงซะ คนอื่นๆ ที่นี่ไม่สมควรที่จะได้รับมัน
ครับ
เฮ้ไหนบอกว่าให้ฟรีไง ทำแบบนี้ได้ไงกัน แล้วฉันโพสต์อวดเพื่อนๆไปแล้วด้วยเนี่ยนะ เอ๊ะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ซูโม่ให้ฉันตั้งมากมายขนาดนี้เลยเหรอ
เอาเถอะ เสียนัวก็พูดถูกที่นี่ไม่มีใครสมควรที่จะได้มัน เฮ้ยนั่นพี่ผมแดงนี่นะ <laughs> สุมูแกน่ะ จบเหแล้วล่ะ ฉันส่งข้อความไปหาพี่ผมแดง และตอนนี้เขาก็มาแล้ว <laughs> อย่าคิดว่าทั้งสองคนนั้นจะช่วยแกได้นะ เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า <laughs> ไอ้ขยะสุมูฉันจะให้พี่ผมแดงหักแขนขาแกเล่นให้ดูสักหน่อย <laughs> เอาล่ะ ก็จบลงไปแล้วนะครับห้าตอนนะ ค้างใช่ไหมแอดค้างเหมือนกันนะ ค้างเหมือนกัน ถ้าจบคลิปนี้ไปแล้วก็น่าจะตอนใหม่น่าจะออกมาแล้วก็ไปอ่านกันก่อนนะครับ ไปอ่านกันก่อน เดี๋ยวจะทำให้ทีหลังนะ เอาล่ะ ก่อนจะลากันไปก็อย่าลืมเหมือนเดิมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ให้ด้วย คลิปนี้ขอร้อยไลค์ได้ไหมร้อยไลค์นะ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 ร้อยไลค์เอาล่ะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย